สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Atamp AA นะคะ วันนี้นะคะเรามาที่ร้าน พี เอส Music นะคะเอ่ออยู่แถวหลังกองบินนะคะ อยู่อุบลราชธานีของเรานี่เอง วันนี้เราจะมาทำอะไรที่ร้านนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ไปเลย มามามา ถอดรองเท้า Oh my god Oh my god นี่คือดงกองของเรานะคะ นี่คือ นี่คือสวรรค์ของเรานะคะ ออกมาให้หมดเลย อืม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  ฮัลโหล ดูอันนี้สิ มันอ่านว่าอะไรอ่ะ มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
เอ เอช เอช
ดูมิสเตอร์ดำนะคะ มิสเตอร์ดำชุดนี้ ทั้งหมดนี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเหรอคะ หมดนี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้
ตัวไหนดีสนใจตัวไหน
หนูมาซื้อกระเดื่องคู่ค่ะ
อ๋อกระเดื่องคู่นะ
ค่ะ
ดูด้านนี้เลยครับ
กดกด
ดูชุดนี้นะคะ สวยมาก ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่สวยสุดๆ อยากได้
เออไม้กลองอยู่ห้องยี่ห้อนี้
อยากได้ไปหมด อะไรนะ ไม้กอง ว้าว กระเดื่องคู่ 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 เลเซอร์
กระเดื่องคู่ด้านนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
มีของ ซี เอ็ม ซี ของอิสระตัวนี้นะ แล้วก็มี
สเน่
ตัวนู้นจัดรายการอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
กระเป๋า
ฮะ
ไปพร้อมกับ
ไปจัดสิ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแม่เห็น แม่บอกแม่ว่า สามพันเก้า ตัวนี้ มีคู่ไหมคะ ปิดก่อน อ่ะยัง อ่ะแล้ว โอเค เราจะมาลอง กันนะคะ ของ ของอะไรนะคะ ของ เอ็กซ์ ที แต่โปรโมชั่นนะคะ โอ้ เดี๋ยวเอานี้ก่อน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แถมกระเป๋าด้วย ไม่มีกุญแจกล่อง มีกระเป๋าให้ด้วยอ่ะ
อืม
ขายตอนประกอบด้วย
กดแล้ว
โซ่คู่นะคะเลยนะ
เอาใหม่
เออ หลุด มันจะเป็นโซ่คู่นะคะรุ่นนี้ อ่า จะมีแห้งค่ะเนาะ
มึงอาบน้ำไหม
ไม่รู้ไหนได้อาบน้ำ ก็ไม่รู้ใส่ยังไงให้มันได้ โอ้ มันยังไม่สุด พาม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  โอ้ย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  เฮ้ยเหยียบง่ายว่ะ เหยียบ นี่นะคะกระเดื่องที่เราจะเอานะคะ นี่ของ อยู่ห้องไม่ได้ใช้เอ่อกระเดื่องคู่นะคะที่เห็นกระเดื่องคู่ที่ใช้ตอน ตีเพลงล่าสุดนะคะเป็น ของน้องนะคะ ของ ซี เอ็ม ซี นะคะที่ใช้ล่าสุด แต่ว่าเป็นของคนอื่นนะคะไม่ใช่ของเรา นี่คือกระเดื่องของเรานี่แหละนี่แหละคือกระเดื่องของเราอันนี้เอง
เตรียมเงินมาเท่าไหร่คะเตรียมเงินมาเท่าไหร่
เตรียมเงินมาหมื่นหนึ่งค่ะ
นี่
บอกแม่สามพันเก้าค่ะ
เอาอันนี้เลยค่ะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ ส่ง
สองพันเก้าร้อย แม่ถ้าดูคลิปนี้ก็มันแค่สองพันเก้าร้อยนะแม่แม่โอนมาให้สามพันก็ถูกแล้วแหละ
Product
สอง นี่คือ ดง ดงแชนะคะ
เฮ้ย
ดงแชดงแชดงแชดง อันนี้ สิบหกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้หน้าสิบหก อุ้ยอุ้ย โอ้ โอเวอร์ไดรฟ์ เจ็ดพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี้ ซี เอ็ม ซี ชุดนี้หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ ไม่รวมแชร์ มิสเตอร์ดัมโอ้ชอบ อุ้ยแชร์อันนี้แบบสวยอะ อันนี้ก็ ซี เอ็ม ซี นะคะ ตัวนี้มิสเตอร์ดัม
มีอันนี้หรือยัง
กระเดื่องสองตัว นี่คือยีอ้วนนะคะ
มีอันนี้หรือยัง
อะไรนะ
อันนี้
กรุ้งกริ้งไง
นี่คือไข่นะคะ
สั่นไข่ดิ
เอาไข่มาใส่
ฮ่าสุแน่ ที เอ็ม ซี นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ กระเดื่องของเรานะคะ วันนี้เรามาเสียตังค์ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ได้ นี่ กระเดื่องของเรา
ร้านไหนนะคะร้านไหน
ร้าน พี เอส Music ค่ะ อยู่เอ่อ หลังสนามบินนะคะ หลังสนามบินอุบลราชธานี ตอนนี้เราก็จะกลับห้องกันแล้วนะคะ เราจะไปลอง เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะ ไปเลย